ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ในที่สุดกิ่งก็ตัดสินใจทำคลิปออกกำลังกายแล้วนะคะ หลังจากที่แบบ คิดมานานว่าเฮ้ยจะทำดีไหม เพราะว่าหนึ่งคือเรากำลังเรียนโทอยู่ใช่ไหม เราก็ไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ ทำนู่นทำนี่เป็นคนอยู่ไม่นิ่งอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าตัวเองไม่ได้มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีหรือว่า
ยี่หรือว่า
ใจทำเพราะว่าหนึ่งมีเพื่อนๆเนี่ยส่งข้อความมาที่ direct ไอ จี ค่อนข้างเยอะ ถามว่าแบบเฮ้ยกิ่งออกกำลังกายยังไง แกกินอาหารอะไร แกกินยาลดความอ้วนหรือเปล่า ทำไมแบบ เออ แกดูตัวเล็กลงนะอะไรอย่างเงี้ย อยากให้ช่วยแบบแนะนำหน่อย มีคลิปอะไรแนะนำไหม หรือว่ามีเซตออกกำลังกายอะไรแนะนำเราบ้างไหมอะไรอย่างงี้ เราก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะโอเค ในเมื่อแบบ มีหลายๆคนอยากที่จะเห็นว่าแบบเฮ้ยปกติกิ่งออกกำลังกายยังไงเนี่ย กิ่งก็เลยตัดสินใจว่าแบบอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองทำ เอ่อคลิปแนะนำวิธีการออกกำลังกายเบื้องต้น อันนี้จะเป็นเบื้องต้นก่อน เพราะว่ามีเพื่อนรักของกิ่งคนหนึ่งเนี่ย request มาเลยว่าแบบเฮ้ยกิ่งขอเบาๆนะอะไรเงี้ย ขอเริ่มต้นก่อน เราก็เลยตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวเราจะทำคลิปนี้คลิปแรกเป็นคลิปออกกำลังกายกล้ามหน้าท้องสั้นๆเลยใช้เวลาแค่ ห้า นาที แล้วก็เป็นท่าที่แบบเบสิกไม่ได้แบบทรมานร่างกายทรมานจิตใจมากขนาดนั้นสำหรับคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว แล้ววันไหนแบบ ขี้เกียจออกกำลังกาย แต่ว่าแบบยังรู้สึกว่าฉันจะต้องออกกำลังกาย คลิปนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆ ก็ไปลองดูกันเลย
สำหรับท่าแรกนะคะเพื่อนๆก็คือ knee touch นะคะ พยายามใช้มือแตะที่หัวเข่านะคะ ยกหัวไหล่ขึ้นแล้วก็เกร็งหน้าท้องนะคะ สำหรับท่าที่สองนะคะก็คือ heel reach นะคะ ยกขาขึ้นคู่กัน วาดมือพยายามให้ไปแตะที่ตะตุ่มหรือว่าข้อเท้านะคะ เกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะคะ แล้วก็อย่าให้หัวไหล่ติดพื้นนะ สำหรับท่าที่สามนะคะก็คือ arm leg reach out นะคะ ยื่นมือและเท้าข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ออกตรงแล้วก็ดึงกลับมาให้ฝ่ามือแตะกับหัวเข่านะคะ ระหว่างที่ทำก็ต้องเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ทำเหมือนท่าก่อนหน้านี้เลยนะคะ แต่ว่าสลับไปทำอีกด้านหนึ่งค่ะ อย่าลืมเกร็งท้องด้วย
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. So
เพื่อนๆคนไหนหิวน้ำก็สามารถพักได้มากกว่า สิบ วินาทีนะคะ หาน้ำดื่มกันก่อนได้เลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะก็คือท่า hip roll นะคะ ชันเข่าขึ้น เอาขาติดกันนะคะ แล้วก็บิด พยายามให้ขาของเรานะคะ แตะพื้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องด้วยค่ะ ท่านี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อท้องหลังหน้าขาดีมากเลยนะคะสำหรับทุกๆคน
And we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with
ท่านี้เป็นท่าที่กิ่งชอบมากเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะช่วยกระชับก้นได้ ให้เราแยกขาออกจากกันนะคะ เอาแบบพอดีพอดีที่เราจะสามารถทรงตัวได้ ยกสะโพกขึ้นแล้วก็เกร็งหน้าท้องค่ะ ตอนลงเราก็ต้องเกร็งด้วยนะคะ ตอนขึ้นขมิบก้นให้แน่นเลย
you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid, then you know it's nothing.
อย่าเพิ่งยอมแพ้นะเพื่อนๆ สามท่าสุดท้ายแล้ว
Other meaning, I don't know how. You
สำหรับท่านี้นะคะก็คือ Easy Starfish Crunch นะคะ ยกมือด้านขวาขึ้นแตะกับข้อเท้าด้านซ้ายนะคะ เกร็งหน้าท้องแล้วก็ยกหัวไหล่ขึ้นไม่ให้แตะพื้นนะคะ สลับด้านนะคะ แต่อย่าลืมเกร็งหน้าท้องแล้วก็ยกหัวไหล่ขึ้นไม่ให้ติดพื้นนะคะ สำหรับท่านี้นะคะไม่ยากเลย ชันเข่าขึ้น เอาขาติดกันนะคะ เอนลำตัวไปมาเพื่อให้ฝ่ามือของเราเนี่ยแตะที่ส้นเท้านะคะ แล้วก็อย่าลืมเกร็งหน้าท้องอยู่ตลอดเวลาด้วย มาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วนะเพื่อนๆ เย้ สำหรับท่าสุดท้ายนะคะก็คือ leg lift นะคะ ระวังอย่าให้หลังยกออกจากพื้นมากนะคะ ไม่งั้นเราจะปวดหลัง ยืดขาตรงประกบชิดคู่กัน ตอนยกขึ้นนะคะ ให้แขม่วหน้าท้อง แล้วก็ตอนลงนะคะ ก็ให้เกร็งหน้าท้องด้วยค่ะ